พราหมณ์โสณทันทะแสดงพระพุทธคุณ เมื่อพวกพราหมณ์กล่าวอย่างนี้ พราหมณ์โสณทันทะได้กล่าวว่าท่านทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้น พวกท่านโปรดฟังเราบ้าง เรานี่แหละควรไปเข้าเฝ้าท่านพระโคดม ท่านพระโคดมไม่ควรเสด็จมาหาเรา ได้ทราบว่า พระสมณโคดมทรงเป็น ผู้มีพระชาติกำเนิดดี ทั้งฝ่ายพระชนก และฝ่ายพระชนนี ทรงถือปฏิสนธิ บริสุทธิ์ดี ตลอดเจ็ดชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีใครจะคัดค้านตำหนิได้ เพราะอ้างถึงชาติตระกูล ด้วยเหตุนี้ ท่านพระโคดมจึงไม่ควรเสด็จมาหาเรา เราต่างหากควรไปเข้าเฝ้าท่านพระโคดม ท่านทั้งหลาย ข่าวว่าพระสมณโคดม ทรงละพระประยุรญาติผนวดแล้ว ทรงสละทรัพย์สินเงินทองมากมาย ทั้งที่ฝังอยู่ในพื้นดิน และในอากาศผนวดแล้ว พระสมณโคดมกำลังหนุ่มแน่น มีพระเกศาดำสนิท ทรงพระเจริญอยู่ในปฐมวัย เสด็จออกจากพระราชวังไปผนวดเป็นบรรพชิต เมื่อพระชนกพระชนนีไม่ทรงปรารถนา มีน้ำพระเนตรชุ่มพระพักตร์ทรงกันแสงอยู่ พระสมณโคดมทรงปลงพระเกศา และพระมัสสุ แล้วครองผ้ากาสาวพัส เสด็จออกจากพระราชวังไปผนวดเป็นบรรพชิต พระสมณโคดม มีพระรูปงดงาม น่าดูน่าเลื่อมใส มีพระชวีวันผุดผ่องยิ่งนักดุจพรหม มีพระวรกายดุจพรหม โอกาสที่จะได้พบเห็นยากนัก พระสมณโคดมทรงมีอริยศีล มีศีลที่เป็นกุศล ประกอบด้วยศีลที่เป็นกุศล มีพระวาจาไพเราะสุภาพ ประกอบด้วยถ้อยคำอ่อนหวาน อย่างชาวเมือง นุ่มนวลเข้าใจง่าย ทรงเป็นอาจารย์และปาจารย์ของหมู่ชนมากมาย ทรงสิ้นกามราคะ ไม่ประดับตกแต่ง ทรงเป็นกรรมวาที กิริยวาที ไม่ทรงมุ่งร้ายต่อพราหมณ์ ผนวดแล้วจากตระกูลสูง คือขัตติยะตระกูลอันบริสุทธิ์ ผนวดแล้วจากตระกูลมั่งคั่งมีทรัพย์ มากมีโภคะมาก ประชาชนต่างบ้านต่างเมืองพากันมาทูลถามปัญหาพระสมณโคดม ทวยเทพหลายพันองค์ถวายชีวิต ขอถึงพระสมณโคดมเป็นที่พึ่ง พระสมณโคดม ทรงมีพระกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระสมณโคดมทรงประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการ ทรงมีปกติตรัสเชื้อเชิญ ตรัสผูกมิตรไมตรี อ่อนหวาน ไม่ทรงสยิวพระพักตร์ ทรงเบิกบาน มักตรัสทักทายก่อน ทรงเป็นผู้ที่บริษัทสี่สักการะ เคารพ นับถือ บูชานอบน้อม เทวดาและมนุษย์มากมายเลื่อมใสพระสมณโคดม พวกอมนุษย์ย่อมไม่เบียดเบียน มนุษย์ในหมู่บ้าน หรือนิคมที่พระสมณโคดมทรงพำนักอยู่ พระสมณโคดมทรงเป็นหัวหน้าทรงเป็นคณาจารย์ ได้รับการยกย่องว่าทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมกว่าเจ้าลัทธิอื่นๆ ไม่ทรงรุ่งเรืองพระยศเหมือนพวกสมณพราหมณ์ที่รุ่งเรืองยศ ที่แท้ทรงรุ่งเรืองพระยศเพราะทรงมีวิชาและจรณะอันยอดเยี่ยม พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธ พร้อมทั้งพระราชโอรส พระมเหสี ข้าราชบริพาร และหมู่อมาตย์ต่างมอบชีวิต ถึงพระสมณโคดมเป็นสรณะ พระเจ้าปเสนทิโกศล พร้อมทั้งพระราชโอรส พระมเหสี ข้าราชบริพาร และหมู่อมาตย์ต่างมอบชีวิต ถึงพระสมณโคดมเป็นสรณะ พราหมณ์โปครสาติ พร้อมทั้งบุตรภรรยา ข้าราชการ และหมู่อมาตย์ต่างมอบชีวิต ถึงพระสมณโคดมเป็นสรณะ พระสมณโคดมทรงเป็นผู้ที่พระเจ้าพิมพิสาร จอมคตทรงสักการะ เคารพนับถือบูชานอบน้อม ทรงเป็นผู้ที่พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงสักการะ เคารพ นับถือ บูชานอบน้อม ทรงเป็นผู้ที่พราหมณ์โปครสาติสักการะ เคารพนับถือ บูชา นอบน้อม พระสมณโคดมเสด็จถึงกรุงจำปาโดยลำดับ ประทับอยู่ณริมสระโบกขรณี คลัดครา กรุงจำปา ท่านทั้งหลาย สมณพราหมณ์ที่มาสู่เขตหมู่บ้านของเรา จัดว่าเป็นแขกของเรา ซึ่งพวกเราควรสักการะ เคารพนับถือบูชาและนอบน้อม พระสมณโคดมเสด็จมาถึงกรุงจำปาโดยลำดับ ประทับอยู่ณริมสระโบกขรณีคัดครา ในกรุงจำปา พระสมณโคดมจึงจัดเป็นแขกของเรา ที่พวกเราควรสักการะ เคารพนับถือบูชาและนอบน้อม ด้วยเหตุนี้ พระสมณโคดมจึงไม่ควรเสด็จมาหาเรา เราต่างหากควรเข้าไปเฝ้าพระสมณโคดม เราทราบพระคุณของพระสมณโคดมเพียงเท่านี้ แต่พระสมณโคดมไม่ใช่ว่าจะมีพระคุณเพียงเท่านี้ แท้จริงแล้ว พระสมณโคดมมีพระคุณนับประมาณไม่ได้ เมื่อพราหมณ์โสณทันทะกล่าวอย่างนี้ พราหมณ์เหล่านั้นจึงได้กล่าวว่า ท่านโสณทันทะกล่าวยกย่องพระสมณโคดมถึงเพียงนี้ ถึงหากท่านพระโคดมพระองค์นั้นจะประทับอยู่ไกลจากที่นี่ตั้งร้อยโยชน์ ก็สมควรอยู่ ที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาจะไปเข้าเฝ้า แม้จะต้องขนเสบียงไปก็ควร พราหมณ์โสณทันทะกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น พวกเราทั้งหมดจะไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมด้วยกัน ความคิดคำนึงของพราหมณ์โสณทันทะ ต่อมาพราหมณ์โสณทันทะพร้อมด้วยคณะพราหมณ์หมู่ใหญ่ เข้าไปถึงสระโบกขรณีคัดครา เมื่อผ่านราวป่าไป เขาเกิดความคิดคำนึงว่า ถ้าเราจะถามปัญหากับพระสมณโคดม หากพระสมณโคดมตรัสอย่างนี้ว่า พราหมณ์ปัญหาข้อนี้ท่านไม่ควรถามอย่างนี้ ที่ถูกควรจะถามอย่างนี้ บริษัทก็จะดูหมิ่นเราเพราะเหตุนั้นว่า พราหมณ์โสณทันทะโง่เขลา ไม่อาจแยกแยะตั้งคำถามกับพระสมณโคดมได้ ผู้ถูกบริษัทดูหมิ่นจะพึงเสื่อมยศ ผู้เสื่อมยศก็จะเสื่อมโภคสมบัติ เพราะมียศเราจึงมีโภคสมบัติ ถ้าพระสมณโคดมจะถามปัญหากับเรา และเราตอบไม่ถูกพระทัยของพระสมณโคดม หากพระสมณโคดมจะตรัสอย่างนี้ว่า พราหมณ์ ปัญหาข้อนี้ท่านไม่ควรตอบอย่างนี้ ที่ถูกควรตอบอย่างนี้ บริษัทก็จะดูหมิ่นเราเพราะเหตุนั้นว่า พราหมณ์โสณทันทะโง่เขลา ไม่อาจตอบปัญหาให้ถูกพระทัยของพระสมณโคดมได้ ผู้ถูกบริษัทดูหมิ่นจะพึงเสื่อมยศ ผู้เสื่อมยศก็จะเสื่อมโภคสมบัติ เพราะมียศเราจึงมีโภคสมบัติ อันหนึ่ง เราเข้ามาใกล้เพียงนี้แล้ว ยังไม่ทันได้เฝ้าเลย ไฉนจึงกลับเสียเล่า ผู้ถูกบริษัทดูหมิ่นจะพึงเสื่อมยศ ผู้เสื่อมยศก็จะเสื่อมโภคสมบัติ เพราะมียศเราจึงมีโภคสมบัติ ลำดับนั้นพราหมณ์โสณทันทะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนากับพระผู้มีพระภาค ครั้นสนทนาพอคุ้นเคยกันดีแล้วจึงนั่งลงณที่สมควร ฝ่ายพราหมณ์และคหบดีชาวกรุงจำปา บางพวกกราบพระผู้มีพระภาค บางพวกสนทนา บางพวกไหว้ไปทางพระผู้มีพระภาค บางพวกประกาศชื่อและตระกูล บางพวกนิ่งเฉยแล้วนั่งณที่สมควร ขณะนั้น พราหมณ์โสณทันทะนั่งวิตกถึงแต่เรื่องนี้ว่า ถ้าเราจะถามปัญหากับพระสมณโคดม หากพระสมณโคดมตรัสอย่างนี้ว่า พราหมณ์ ปัญหาข้อนี้ท่านไม่ควรถามอย่างนี้ ที่ถูกควรจะถามอย่างนี้ บริษัทจะดูหมิ่นเราเพราะเหตุนั้นว่า พราหมณ์โสณทันทะโง่เขลา ไม่อาจแยกแยะตั้งคำถาม กับพระสมณะโคดมได้ ผู้ถูกบริษัทดูหมิ่นจะพึงเสื่อมยศ ผู้เสื่อมยศก็จะเสื่อมโภคสมบัติ เพราะมียศเราจึงมีโภคสมบัติ ถ้าพระสมณโคดมจะถามปัญหากับเรา และเราตอบไม่ถูกพระทัยของพระสมณโคดม หากพระสมณโคดมตรัสอย่างนี้ว่า พราหมณ์ ปัญหาข้อนี้ ท่านไม่ควรตอบอย่างนี้ ที่ถูกควรตอบอย่างนี้ บริษัทก็จะดูหมิ่นเรา เพราะเหตุนั้นว่า พราหมณ์โสณทันทะโง่เขลา ไม่อาจตอบปัญหาให้ถูกพระทัย ของพระสมณโคดมได้ ผู้ถูกบริษัทดูหมิ่นจะพึงเสื่อมยศ ผู้เสื่อมยศก็จะเสื่อมโภคสมบัติ เพราะมียศเราจึงมีโภคสมบัติ โอ้หนอ ขอให้พระสมณโคดมตรัสถามปัญหากับเรา เรื่องไตรเพท อันเป็นความรู้ของอาจารย์เรา เราจะตอบให้ถูกพระทัยของพระสมณโคดมได้ ข้อบัญญัติว่าเป็นพราหมณ์ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบความคิดคำนึงของเขาด้วยพระทัย ทรงพระดำริว่า พราหมณ์โสณทันทะนี้กำลังอึดอัดใจ เราควรถามปัญหากับเขาในเรื่องไตรเพท อันเป็นความรู้ของอาจารย์เขา จึงได้ตรัสถามเขาว่า พราหมณ์ พวกพราหมณ์จะเรียกผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติเท่าไรว่าเป็นพราหมณ์ และเมื่อเขาจะพูดว่า เราเป็นพราหมณ์ ก็พูดได้โดยชอบ ทั้งไม่เป็นผู้พูดเท็จด้วย พราหมณ์โสณทันทะคิดว่า เราปรารถนามุ่งหวังตั้งใจ ต้องการว่าโอ้หนอ ขอให้พระสมณโคดมตรัสถามปัญหากับเรา ในเรื่องไตรเพท อันเป็นความรู้ของอาจารย์เรา เราจะตอบให้ถูกพระทัยของพระสมณโคดมได้ เผอิญที่พระสมณโคดม ตรัสถามปัญหากับเราในเรื่องไตรเพท อันเป็นความรู้ของอาจารย์เรา เราจะตอบให้ถูกพระทัยของพระสมณโคดมได้แน่